ต่อไปการถอดห้องสูบนะครับ และกระบอกสูบนะฮะ เราจะมีลูกสูบอยู่นะฮะ ให้เราใช้ ไขควงนะไขออก นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้ไขควงนะฮะ นะค่อยๆแงะนะครับมันจะหลุดออกมานะครับ อันนี้เป็นในชุดของห้องสูบนะจะมีอยู่เท่านี้ส่วนกระบอกสูบ เราก็จะมี นะฮะน็อตตัวเล็กๆตัวหนึ่งใช้ไขควงนะฮะไขออก ไขน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะ แล้วก็ ค่อยๆดันนะครับ ค่อยๆดันออกมานะครับ เราก็จะได้ ชิ้นส่วนดังต่อไปนี้นะครับ นะตัวนี้จะเป็น floating valve นะ floating valve นะเป็นวาล์วสามทาง นะครับ